ดิฉันนางสาวพัชรดาสัมมารัตนาสกุล วันนี้ได้รับรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์สังคมและประเทศชาตินะคะ ของ แผ่นดินณขณะนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินที่เกิดจากความเคารพและศรัทธา และต่อมาก็คือองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในแผ่นดิน ที่ท่านได้มอบหม้อข้าวใบนี้ให้แก่เรา มอบข้าวให้เราได้มีกินดีอยู่ดีให้สุขสมบูรณ์นะคะ ฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราต้องรักแผ่นดิน รัก บุรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ และโดยเฉพาะปัจจุบันท่านเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เราแค่ฟันเฟืองเล็กๆ เป็นประชาชนตัวเล็กตัวน้อย เราจะต้องรวมใจผนึกกำลังเป็นผนึกกำลังเพื่อที่จะช่วยเหลือท่าน นะ ช่วยเหลือท่านให้ท่านได้ สบายอกสบายใจ เพราะเราเองเนี่ยขนาดตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องเล็กน้อยเรายังทุกข์ใจมาก แล้วพระองค์ท่านต้องดูแลลูกทั้งแผ่นดิน คุณคิดว่าท่านน่ะจะทุกข์ใจขนาดไหน เราขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้พระองค์ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอให้พระองค์ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยต่อไป ขอขอบคุณณที่นี้ ขอให้คนไทยทุกคน ช่วยกัน